ตำบักหุ่งคอกใหญ่สบายดีพี่น้องเมื่อถึงคนเนาะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงเนาะงกำลังเตรียมเสบียงอาหารพี่น้องเลยสิไปอยู่สู่ทีมงานเกี่ยวข้าวกินนะมันจะจ้างคนงานเกี่ยวข้าวพี่น้องเลยแกงไก่ใส่บักหุ่งแล้วก็ตำบักหุ่งอ่ไม่ตำบักหุ่ง เมนูมังหุงเนาะแกงไก่นะก็เขามาอะไรเห็ดกินอยู่ในบ้านพี่อยู่หน้ามันบอกสะดวกสบายกันเลยเห็ดอยู่ในเอาไปย่ออยู่อยู่นากินอยู่น้าคงซีตามหมงก็ดิไมได้ถ่ายสำหรับตับห่งก็ดิ ผและไปเกินเขาอยู่ที่ยังหนาของพี่น้องไยเก็บผ้าผสม,มนิก่อนทีมงานเบิ่งเงาพี่น้องไ้ทีมงานเกี่ยวเขา้าสำลุกเชาโอ้เาบาไว้ได้ค<ว>ันี่ปอดออกใ่ยาง,งคือปดเบาได้ เทียงักดีพี่นอกเลยเทียงใส่ผักเนาะมันรดเป็นบบบาบบบะบบบะเมื่อี้รมได้พามังไงเด้อหามงแรง คือย่างได้ร้านแทบเป็นผู้นี้เอ้ย้ยายไปพู้โลนั่งคกูไปว้างไปว้างไปว้างเหงา,ามากทำมาทำมาหุงใส่กลับแกงไก่พุ่นเอาไปพุ่น จัดทีมบลงโต่น้องเลยยังคันหัวคันทางอยู่านทอดนะไปดีกัยังสิลงเก่ได้หายเขาแเนี่ยองอ้าแต่ตามมาุุงแล้วมาทางนี้พักนนัลูกี่นางนมีเทปจ้มันติดนะจกมัน้ิดค่ะอ เรามาละี้ลงมือรลดอีน้าเอ้ยลงมือรลดบอกกโงอยู่แล้วเรต้องรอดโบแมนสิรอดบอกว่าเอากินได้จังกินได้โบแมนยังน้ามือกลางสั่งว่ากินได้งั้งทางนี้อย่าพลากินยิ้มแห้งแล้วทางน่ะ กินโลดนางกินโลดแค่กินก่อนก็อิ่มก่อนโอ้ยข่อยกระยาคือกันเดผู้นี้หอทนเกือบเนาะาทาเนงหยอไปตีลตดูพวกันไนเสียเสื้กอก็เสียอีนางน่อยนะนี่ มีเสากลางพี่น้องเว้มาขันโอเคโอเคกินน้ำล้างดอกเสียสละให้ผ่านตรงกันได้พี่น้องจะหุ่คนเนาะเพียงหน้าเนาะเปิดเพลงเบิดอะไรบ๊วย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 ผูกให้บก็ทำไงบ๊วยผูกให้ที่ว่า จกไปเนี่ยเขาในเบื้องหน้างานซีเบิร์สนี่ยถือมาเตรียมหน่อยพวกเขานะเออตรีบเขากับสามคนเนาะแม่ลนะถือมาสามคน เขาสามาคีไป่น้องเลยพอเขาเข้าปากเลยกันงี้อับกันกุบจิบกุบจิบไขมัน เพชรบ่หนางนะเพื่อนนี่ยนังน้อยเพื่อนเพชรบ่เพื่กนคือจะเป็นยังไงปีอันตับมาให้ดูตับไก่ไปที่บอกเพื่นตับไก่หร้อนองไก่นะเสาอันกลางมาขันอย่างไรมันก็เลยบางมุมอีก เถ้วยนะกินดาไปทางหนบะรบดแต่่ไปอ่งองเฮียนสรุปในข่าวองเฮียนกับเบิร์ดกู่ค้นเรืองงเฮียนบ่ได้ข่าวบอก อืมบทีบทีองเงียนเลยสันน้อ่ในคู่พาหยุดูอาจานไปเกี่ยวเขาเนี่ยเกี่ยวเขาคือกันอันนี้คือเขาองเงี่ยในบ้านจะคลองเพิ่มเหมือนบันนี้ันนี้เเราอเียนบ้านเเียก

นี่นนางเสือแดง,งาบา,าเง,ง,เ,งาเกีวขึ้น,น,นอนย,วนอนยงวที่แรกว่าสีแกงปลาแล้วออกมาสู่กินตอนเที่ยง ราบ่มีผู้อยากปลาเบื่อปลานอนนั่งทำน้ำงไปลามันเหงไวลอยน้ำจริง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 แล้วแต่พรินางกนั่งน้ำนป่านั่งกับ่ได้ขาโตแล้ว พอสิได้แต่ไปมาไปมาเปิมุมหนึ่งกัน คนบ่ได้เกี่ยวเขานี่บ่อยากให้กินน้ำพัดไทยแล้วไปเฝ้ายังวงใดนี่แซ่บบ่ เบิดบอเข้าเบิดบอเข้าทางนี้เบิดบอ,บอแกงแกงแบงมาอีกเด้อคันนะ่ะ <c> ก <oughs> ินมันอิม่มกินน้อยมากว่ากินข้าวโปอิม่มโปอยากมากอีกเทาไ แซ่บบ่อกแกงไก่นะอนภาภัยเสว่าแซ่บบริบูตแซ่บแซ่บบออ่อน,นางนนกระเบิดสำนรแล้วของกินบ้านเฮาแกงไก่ต้มไก่เห็ดเบียกมเมื่อย <c oughs> แยังบจากเอจากาแต่มนเพชรนะเพชรหักสู้บถอยเ,ยเียงกะชิแคบนี่ยังน้อยแป๊บนี่เลยก็ไ่ได้คอยอยู่เนาะอยู่แต่ยางดำนากรบยามเกวเขานี่นะอยู่ก็อยู่บ่เิดสัวข้าวซื่อแป๊บเดียวเนะาะช่วงดำนาครับประมาณ เดินก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งโอเคไปแล้วเว่ยจบคลิปไปสำเร็จนะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามกูได้เขาเอามึงมาชมกันเนาะอย่าลืมเข้าไปเบิ้งช่องเจ้าของเด้อนั่งๆัตั้งหลายลืมเขาไปเบิ้งเจ้าครอง pala pinong isang bahay di isang